สวัสดีค่ะพบกับช่องพ่อดำแม่เพลิน
ครับ
Family วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาวิ่งกันอีกแล้ว และเราก็ถึงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ
มางาน
นี
มารั
่
บบิด กับเสื้อเบอร์วิ่ง ที่วัดไผ่ล้อมบ้านค่ายครับ
โอเค
ฝนตกมาเพิ่งจะมาถึง ก็เลยยังไม่ลงจากรถเลยถ่ายรีวิวไปก่อน
ฝนตกนะคะนี่ ก็มีคนมารับบิฟนะคะ
ไปดูว่าจะได้เบอร์อะไร
อันนี้เรามารับบิฟ
เย็นวันเสาร์
บ่ายโมง 43นะคะ
อ๋ อ
เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อนเดี๋ยวเราจะไปถ่าย เดี๋ยวเราเตรียมตัวนะคะเราไปดูกันโอเคแม่กี่โลวะ
5 โล
5 โล
เดี๋ยวแจ้งชื่อก่อนนะ
อ๋อ ครับพอรอผล ปิดกัน
คนเดียวนะครับ
2ครับกับแฟน 5 โลนะครับ
เอาตอนนี้ก็ได้ครับ อันนี้กี่กิโลครับ
5 10
เซ็นชื่อฝั่งนี้
10 กิโลเหรอครับ อ่ะแม่หมู
สามตรงนี้ก่อนนะ367
อันนี้มี 10K มี 10K ให้เซ็นไหม
367นี่
ขอบคุณค่ะ
อ๋อให้พร้อมกันแล้วเนาะ เสื้อกระเบอร์อยู่ในนี้ ผมครับ
นี่
นี่ไงเบอร์บิด เบอร์บิด
<laughs>
ไปขึ้นรถ
นี่ได้เสื้อ ได้กางเกง2 ตัว
วันนี้ มีเบอร์บิด2เบอร์นะครับเนี่ย วิ่ง2 คนเลยวันนี้
เฮ้ย <laughs> ทำไมมันสั้นลงสั้นลง
มาวิ่ง 2คนเลยพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วิ่ง2คนเลย
ไป
แม่เพลิน5 โลพ่อดำ10 โลครับ
ป้ายรับรางวัล
เวที
เวทีไม่ลืม นี่ <laughs> วันนี้แม่มาวิ่งแต่แม่ลืมไอ้ บิบ เลขบิบมา
เป็นไงล่ะ
ถ้าไม่มีแม่ก็ไม่วิ่งหรอก
ได้เขาเขียนได้อยู่แล้วคนเขาลืมมันเยอะ
เร็วคนอ้วน <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่า จะได้หรือเปล่า
ให้กับพระนะครับ มีไหมครับ
นักวิ่งลืมบิดมา
ยกมือกัน
หน้าด่าไหมเนี่ย
ก็คนเร่งจังเลย
เป็นเลขนี้เลย
โอเค
โอเคอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอโทรศัพท์
โอเค
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปแปะไปดูไปมุมนู้น
จุดบริการนะฮะน้ำดื่มจะอยู่ทางด้าน
ได้แล้ว
หน้าเวที
ลืมมาได้ไง
อยู่ตรงบริเวณหอพระนะเนาะ ห้องน้ำมีหลายห้องนะฮะเป็นห้องน้ำจากทางวัด
บรรยากาศงานวิ่ง
อะไรเอ่ย
แต่ที่ไม่มอง
แล้วก็มีจุดอีกจุดหนึ่งที่โรงเรียนไหม
ใช่ครับอีกจุดหนึ่งจะอยู่ทางหลังโรงเรียนนะครับ
ถ้วยรางวัลครับ
สามารถเข้าได้สองทางนะฮะทางเราได้ทำการติดไฟ เป็นไฟดวงนะฮะไว้ให้แล้ว
ทางเราได้ทำการปิดไฟไปหมดแล้ว ไม่ใช่นะฮะวันนี้จะมี ระยะ3กิโลนะครับ5กิโลแล้วก็10กิโล นะฮะเส้นทางสวยงามเดี๋ยววันนี้ฝนตกฝนพรำๆแบบนี้
น่าจะเย็นสบายเย็นสบายนะ
ก็
เป็นไงล่ะ
เล่าให้พี่ๆนักวิ่งฟังหน่อยว่าวันนั้นที่เส้นทางเป็นยังไงฮะอากาศ
ได้เบอร์ใหม่เหรอ ลืมเขาลืมก็ยังดีเขาเขียนให้ใหม่อยู่
ที่เส้นทางนะฮะอากาศดีมากนะฮะตอนเช้ามีหมอกลงนะฮะมีแดดรำไร
เอาสู้ๆ 5 โล
พอตอนสายอะครับ
ตอนสายแดดเริ่มร้อนนะฮะผิวเริ่มไหม้นะ
วันนี้มาวิ่งกัน2คนครับ
นะวันนี้ก็หวังว่าอากาศจะเป็นใจนะฮะ
พ่อดาวกับแม่เพลิน พ่อดาววิ่ง10โลแม่เพลินวิ่ง
ให้กับพี่ๆนักวิ่งทุกท่านอากาศจะดี
กี่โล
5 กิโ
นะครับ
5โลโอเค
ล
นะฮะยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับสำหรับนักวิ่งที่เพิ่งเข้ามา
สงสัยฝนจะตก
อ่ะ
ใหม่นะครับก็
อากาศงาน
ที่ปิดนะฮะของไผ่ล้อม
กว้างดีอ่ะ
เหมือนฝนจะตกเลย
เส้นทางนะครับเราจะวิ่งปล่อยตัวออกจาก ของ10 กิโลนะครับปล่อยตัวออกจากซุ้มวัดนะครับแล้วก็
นี่
สิงหลัง
เลี้ยวซ้ายตรงโรงเรียนนะครับข้ามสะพานไปนะครับแล้วก็
พ่อ จุดปล่อยตัวอยู่ตรงนี้
เลี้ยวซ้ายพอถึง แยกไฟแดงนะฮะเราจะเลี้ยวขวานะครับวิ่งตรงไปนะฮะแล้วก็
นะ วันนี้พ่อมาวิ่ง10กิโลแม่มาวิ่ง 5กิโลนะคะ
เลี้ย วขวาตรง อีกทีนึงตรง
พ่อไปวอร์มแล้วเหรอ
คลองชลประทาน นะครับ
สวัสดีครับ
จะอยู่เต็นท์กองบริการเต็นท์สุดท้ายขวามือ
มา อีกงานหนึ่งวิ่งครับวันนี้
นะครับ ท่านใดที่มีสัมภาระหรือกระเป๋ามานะครับสามารถนำไปฝากกับเจ้าที่ของเราได้นะครับ
ช่องพ่อดำแม่เพลิน มาวิ่งที่
สำหรับนักวิ่งที่สอบถามว่า
บ้านค่ายครับจังหวัดระยองวัด
วิ่งจบแล้วรูปจะไปหาที่ไหนนะครับเข้าไป
ไผ่ล้อม บ้านค่ายจังหวัดระยองครับ
search หาได้ที่ www.thai.run นะครับ
บรรยากาศถ่ายบรรยากาศดิ
นะฮะวันไม่แน่ใจว่าวันนี้จะอัพขึ้นระบบกี่โมงนี่ยังไงเดี๋ยวช่างภาพมาบอกผมนิดนึงนะ
ใช่
นะจะได้ประชาสัมพันธ์นะครับให้นักวิ่งไป search ไปค้นหากัน
วันนี้มาวิ่งกัน2 คนเลยนะครับ พ่อดำวิ่ง 10 กิโล
นะครับ
แล้วก็แม่เพลินวิ่ง
นักวิ่งสามารถค้นหารูปผ่านใบหน้าได้นะฮะ
5 กิโล
5 กิโล
แม่มาวิ่งเอาแบบบรรยากาศ
แต่
มาลุ้นกันว่าพ่อจะติดถ้วยรางวัลไหม
สะกิดทางเจ้าช่างภาพด้วยนะฮะระหว่างวิ่งนะฮะว่า
1 ใน 5 งานนี้
ท่านมาวิ่งกับใครนะฮะ
งานที่แล้วแห้ว
นะ
เอาเต็มที่
ถ้าไม่อยากให้ถ่ายก็
ขอให้ได้1 ใน
บอกช่างภาพได้ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
5 ก็พอแล้ว โอเค
บอกได้นะครับ
สู้ๆ
แม่ไม่หวังหรอก
บางคนไม่
เพราะว่าถ้าเกิน 10 แล้วแม่คงไม่รอดอ่ะ
<laughs> บางคน มากับกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ้าว
แม่จะถ่ายบรรยากาศถ้าไม่เหนื่อยมาก
บอกช่างภาพได้
สะกิดได้ครับ
โอเค วอร์มมาแล้ว1โล
1 กิโล
วันนี้ ก็ยังไม่มั่นใจเลย มาถึงงานแล้ว
ฮะขาแรงเยอะนะ
อ่าฮะ
ด้วยสวยด้วย
ขอ1 ใน 5พอขอที่5ก็ได้ หรือไม่ก็ทำเวลา
คู่ แล้ว คู่แข่งมาเยอะด้วย
หรือไม่ก็ทำเวลาพอ
เออเอาสุดๆ
เวลาดี ดีกว่าเก่า ขอให้ดีกว่าเก่าแล้วกัน โอเคเรามาลุ้นกันว่าพ่อจะได้รางวัลไหมวันนี้ แม่มาพ่อได้เที่ยวอะไร ให้เดา
ไม่รู้อ่ะเดาไม่เอาถูกคู่แข่งเยอะมาก
ให้เดาดิ ก็เดาไปดิ
ก็เอาเท่าที่ได้แหละ
เออ โอเค
ได้สี่
อ่าฮะ
เอาที่สี่ก็พอที่ห้าแบบว่ามัน เสียวอ่ะ
มันหมิ่นเกินเหรอ
เออ
เดี๋ยวเขาแซงมาข้างหลังเหรอ
เออ โอเคตอนนี้เขากำลังจะเปิดงานนะคะ
เรียนเชิญสมาชิกทุกท่านนะฮะขึ้นขบวนด้วยนะฮะ
มีคนก็เยอะอยู่นะ
เราลงทุนเพื่อหารายได้หลัก
มัดเหมือนจะได้ถ้วยนะ
หักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่ง
แต่ไม่ให้หรอกวิ่งกินลมชมวิว
มอบให้วัดโรงเรียน ไผ่ล้อมจังหวัดระยอง
พาชมบรรยากาศ
การ
แค่
งานวิ่ง
แม่ถ้าไม่ถึง 10 ถ้วยนะแม่ไม่รอดอ่ะ
จัดกิจกรรมครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน
แม่ไม่น่าได้
อันนี้กี่ถ้วยอ่ะห้าหรอ
ได้แก่
อันนี้แค่ 5 เองอ่ะแม่ไม่หวังนะ
วัดไผ่ล้อม อำเภอบ้านค่ายสถานีตำรวจภูธรภาคส่วนเอกชนหลายแห่ง
โอเค
ผม ในนามผู้จัดขอขอบคุณท่านสสธาราพิสุทธะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต3ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดกิจกรรม Pailom minimarathon ในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวให้โอวาทและเปิดงาน Pailom minimarathon ณ บัดนี้ครับ
ครับ เรียนคณะกรรมการจัดงาน Pailom minimarathon ทุกฝ่าย นะครับ ท่านนายกสุทธิพรสุทธิพงศ์ทองส่องแสงนายกเฮงเรียกแต่ชื่อเล่นเรื่อย
บรรยากาศครับ โอ้นักวิ่งเยอะมาก
นะครับก็เป็นนายกที่เอาใจใส่ นะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องนะครับก็เอาใจใส่เรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ
อ่ะเรามาถ่ายคู่กันบ้าง
ถ่ายรูปเหรอ
แล้วก็
ไม่ถ่ายวิดีโอ
ตั้งแต่ที่แล้วมาเนี่ยขอขอบคุณทุกภาคส่วน
นี่วันนี้เราธีมเขียวนะคะ
นะครับว่าองค์กรมหาชนตำบลท้องถิ่น
สู้ๆวิ่งทั้ง
สีเขียว
ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับโดยเฉพาะอสม
คู่เลยดูดิ ว่าพ่อกับแม่จะได้ช่วยไหม
นะครับที่ช่วยกันนะครับ
หวัง
วิ่ง 10 กิโลนะฮะขึ้นได้เลยนะครับ
ไปแล้ว 10 กิโล นี่ไปแล้ว
เดี๋ยว มาต่อครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีก่อนนะฮะ
ไหน
สสครับเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปบนเวทีก่อนนะฮะ
ไปแล้วสู้ๆ
สู้
เอาเท่เต็มที่เวลาดีก็พอแล้วไปรอแล้วนะ
เออ ไปแล้ว10 กิโล นี่ยืนถ่ายรูป <laughs> ไม่มีไฟเลยนี่นะคะ10 โลไปรวมตัวแล้วเหลือ5 โลกับ3 โลนะคะ
เดี๋ยวขอเชิญนะ แขกผู้มีเกียรตินะครับร่วมกันถ่ายภาพด้านหน้านะแล้วก็ทำการจับตัว
นักวิ่ง 10 โล
อยู่หน้าเลยงานนี้
อยู่หน้าอย่ามาทีหลังล่ะ
เราพร้อมแล้วนะเราจะทำการนับถอยหลังจาก100นะฮะ พร้อมแล้วนะ5 4 3 2
4 แล้วหมดแล้ว
กิโลนะ5 กิโล ยืนต่อแถวต่อได้เลยนะครับ ส่วน VIP ท่านใดนะฮะที่ต้องการวิ่ง 10 กิโลนะฮะสามารถวิ่งมาได้เลยนะครับ
5 กิโลเช็คอินด้านหลังนะครับถ้าท่านยังไม่ได้เช็คอินแล้วติดรางวัลมานี่
แม่ไปแล้วนะ
เสียดายแย่เลยนะฮะ
บ๊ายบาย อย่าลืมถ่ายแม่ด้วยนะ
เช็คอินด้านหลังนะครับ5 กิโลนะฮะเฉพาะระยะ5 กิโลนะครับ เรียนเชิญด้านหลังเลยนะครับ
เรากำลังไปเช็คอินนะคะ
5 กิโลนะเช็คอินด้านหลังนะครับ
ค่ะ ไปแล้ว เช็คอินแล้วนะคะ มันไม่ วิ่งตามน้องก่อน
นะฮะ พร้อมแล้วยังไงเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณมาได้เลยนะฮะ
ไปแล้วจะไปแล้วนะคะ
มอไซค์นำอย่าให้นักวิ่งแซงนะ <laughs> โอเค นับถอยหลังครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 วิ่งให้สนุกนะครับวิ่งให้สนุกครับ
8
วิ่งผ่านช่างภาพยิ้มได้เลยวิ่งผ่านช่างภาพนะฮะ
ไม่ต้องถ่ายพ่อหรอก ปล่อยพ่อไป M40 M40 มา3-4 คนแล้วนั่นไงมาแล้วนะ
พ่อยังไม่มาเหรอ ไปเข้าร่มไป เดี๋ยวแม่ตามไป พ่อ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่
5 กิโล F19
วิ่งยังไม่ถึง30 นาทีเลย
ตลอดอ่ะหนูลืมกด
อ่า
หนูลืมกด จริง
มันตั้ง5 โลเกือบละ5 โลครึ่งอ่ะ
5 กิโล
ใช่ ไม่หนูลืมกด
เออ
F60
เกือบ5 โลครึ่ง
จริง หนูลืมกดหนูเพิ่งกดเมื่อกี้นี่เอง
โดนอีกคนหนึ่งแซงไปสัก
5 กิโล
แค่นี้ต้นไม้แล้วมันตามไม่ทันนะ
F19 2 คน
ลืมกดนะคะ
19
พ่อได้ไหม
10 กิโล
เจอแม่มึงอ่ะโอ้โหได้ที่สองได้ไงวะเนี่ย
M50
เหลือเชื่อโอ้โหได้เก่งกว่าพ่ออีกอ่ะ นี่ครับ
แม่ลืมกดนาฬิกา
เนี่ยแหละเหนื่อยมากแม่อัดเต็มที่ได้ที่สอง
โอ้
พ่อได้ที่ห้านะครับ
5 กิโลหญิง
รอบนี้แม่ไม่เดินไปลูกอยู่
F20
มา
ตรง
F30
ไป ก็วันนี้
ได้ที่สองได้ไงเนี่ย
วิ่งกัน
เหลือเชื่อ
วิ่งเหมือนหมาไล่อะ วิ่งเหมือนหมาไล่นี่แม่นึกว่าพ่อได้สำรองเห็นเดินไปตรงนู้นใส่จะไปได้แน่เลย นี่แล้วติดแล้วนะคะสองคนเลย
วันนี้น่าจะได้ขึ้นโพเดียมอยู่ พอได้หมายเลขเบอร์อยู่ โอ้โหแม่เก่งอะได้ที่สองเลยเหรอ
โอ้เก่งอ่ะแม่
ลูกอะ
ให้ไล่ไปนะ
10K M20
ถ่ายบัวบอยหน่อย
เอ๊ะ
บัวบอยอันดับ
โอ้ได้สำรอง
สำรองเหรอ
6 พอสำรอง
โอ้
ไม่เป็นไรเต็มที่แล้ว
ย สุดยอด
ได้6 พอพี่แพ้เนี่ย
5 กิโล หญิง
แพ้ร้านเสื้อเนี่ย
F19
อ๋อ
ขายเสื้อนะ
F50
แพ้ไป 5 วิ
อุ้ยเขาแรงเขาแรง
เขาแรงเขาแรง
ไม่เป็นไรเอาใหม่นะเต็มที่แหละ
ไม่เป็นไรเต็มที่แล้ว มาเพจ402
อ๋อ สั่งกันหมดแล้วเต็มที่ได้แค่นี้
ไม่ที่ไหนรุ่นน่ะพี่รันแรงเนาะ
เกือบไม่ได้
โหเกือบไม่ได้เหรอ
เกือบไม่ได้
เกือบเหมือนกัน
มาเพจเท่าไหร่พี่
ที่หก อันไหน
เพจเท่าไหร่
407
โอ้
หมดได้แค่นี้ ก่อนเคยวิ่งได้ต่ำ
5 กิโลหญิง
หมดแล้วอายุมันขึ้นเลยสามสาวแล้ว
F30
เก่งมากพี่แม่บอย
อ่ะ
เหรียญ
ข้าวก่อน จะกินเลยเหรอยังไม่หิวเลยนี่
เออกินไม่ได้หรอก หิว
โอ้ยแม่นึกว่าพ่อได้สำรองเห็นเดินไปทางนู้น
ก็ใช่
แม่คิดว่าแม่ไม่ได้นะเพราะว่าแบบคนมาข้างหน้าเยอะมันแล้วก็ไม่ได้แซงใครเลยอ่ะมันก็เลยคิดว่าไม่น่าได้อ่ะ
อืม
มาแบบ ไม่ได้แซงใครเลยอะที่เป็นผู้หญิงอ่ะนึกว่าเขาไปกันหมดแล้วมั้ง
เวลา 44
ลืมกดอ่ะแม่ลืมกดแม่เหนื่อย
44อ่ะ พอเวลา 44
แต่ว่าเวลามันขึ้น35นี่นักวิ่ง วันนี้ดีใจสุดๆเลยแม่ได้ที่สอง ถ้วยที่สองของปีติดๆกันเลยนะถ้วยเนี้ย ลืมกดนาฬิกา แต่เวลาที่ได้มัน35 นาที เพราะว่ามัน5 โลกว่า
มาเฉยเลยเนาะงานนี้
ใจ แม่ดีใจแม่ได้เสือน้อยกลับบ้าน
แล้วตัวที่สองด้วยนะ
ตัวที่สองติดต่อกัน
พ่อกลับได้ตัวที่ห้า <laughs> เกือบไม่ได้พ่อเกือบไม่ได้นะตัวที่ห้าครับงานนี้ ได้ช่วยอยู่ดีใจอยู่ บอกแล้วได้ที่เท่าไหร่ก็ดีใจ
แม่บอกว่าให้เอาที่สี่ที่ห้ามันเสียวเสียว
ก็พ่อหมด อายุเยอะขึ้นก็เลยหมด ตอน40มันรุ่งอยู่ ตอน40มันแรงอยู่
ผมแม่มัน โอ้แม่ดีใจอ่ะ
ตอนนี้ 43แล้วหมดแล้ว
เพราะว่าแม่ไม่ได้คาดหวังนี่กินข้าว กับข้าวเยอะ แต่ว่าเขาไม่ได้เอาตั๋วเนาะ
เอาตัวอะไร
แม่แบบไม่ได้ขีด
ไม่มันมีเยอะข้าวเยอะ
แบบ
บอก
คนที่มาด้วยก็ได้กินไง
เขายังบอก เลยหยิบไปไล่หลายๆกล่อง
<sighs> ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเข้าเส้นนะเพราะว่ารีบ
อือฮึ
กลัวคนอื่นเขาเสีย
พ่อก็มันมีภาพเข้าเส้น
จริง แต่ไม่เป็นไร
เด็กน้อย
เพราะว่าแม่มาถึงแป๊บหนึ่งแล้วแม่ไปเอาน้ำแล้วชี้บอกนั่นไงพ่อมาแล้ว
อ๋อเหรอ
จับกล้องไม่ทันแบบไปนู่นแล้วอ่ะเนาะ
แล้วหนูได้ถ่ายพ่อป่ะ เอา
ก็แม่มาแล้วลูกก็มาถ่ายแม่แล้วลูกก็วิ่งตามไงแล้วพ่อก็มาทีหลังพอดีไง
ถ้างั้น อ๋อ อือฮึ
ก็เลยไม่ได้ถ่าย
แม่ก็ยังไม่ถ่าย
<laughs> แม่ก็ฝนมันตกด้วยแหละมันอุปสรรคกลัวโทรศัพท์เปียก
หนูยืนอยู่ใต้ต้นไม้รอพ่อแม่มา
ไปเราไปรายงานตัวกันตอนนี้ <coughs> เรากำลังจะมารายงานตัวกันนะครับ รายงานตัวรับรางวัล แม่กิโล5 โลเหรอไปดิไปบอกเขาดิ5 โลอยู่ไหนไม่รู้
ชั่วโมง2 วินาที 8 วิ
นี่กี่โล
ถามเขาเลย5 โล ผู้หญิงอ๋อฝั่งโน้น เรากำลังจะมารายงานตัว ที่สองอ่ะโอเค ติดที่สองอยู่
โอ้ฝนตกแล้ว
รอรับช่วยนะครับ เนี่ยรอรับช่วยได้ที่สอง
ต่อไปครับเป็นรุ่นอายุ 60 ปีชาย
บรรยากาศรอรับช่วยนะครับ
ลำดับที่ 4 ครับ
รอรับช่วย
ลำดับที่ 2 ครับ ทีมวารีไทยแสงครับ จากอัสสัมชัญระยอง
มันก็จะฝนตกนิดๆเปียกหน่อยนะครับ บรรยากาศรับช่วยนะครับ ฝนตกลำบากนิดนึง
10 โลเตรียมตัวนะครับต่อนะฮะ รุ่นไหนครบก็ขึ้นมอบเลยนะครับ
ขอบคุณนะท่านรอง ประสานพฤกษาชาติเป็นอย่างสูงครับที่เก็บมอบรางวัลในรุ่นนี้ครับลำดับที่ 2 ครับคุณพระรีรัตน์ปากดีครับผม จากวังจันทร์รันนิ่งนะฮะ
ได้เลยหลายๆช็อตเลย
กี่โล
อย่าง
จะน้อยกลับบ้าน
โอเค
ลำดับที่ 5 ครับคุณสันติวันครับผม
สวยสวยสวย
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะสวยมาก ดีใจสุด
ฟังนะ
ลำดับที่ 4 จากวังจันทร์รันนิ่งนะฮะ
เอามา นี่เอาไปถ่ายตรงกลาง
ลำดับที่
ได้คู่ได้คู่
ได้คู่
ไป
2 ครับคุณชยนัทครับจาก
กลับ
นี่
เกรัต
คู่นะคะนี่
เยี่ยม ไปลงไปกลางร่ม
ไป
และลำดับที่
ไปรถได้แล้ว
1 ครับคุณ การันตีครับจาก
กลางร่มไปเลยนะเขาไม่กลางหรอกผมกลาง
เจรุ่งรในรุ่นต่อไปขอเรียนเชิญครับ
วันนี้เรามาคู่
ได้มันถ่ายแล้ว เอาหู
เรามา
ต่อไปครับเป็น
ชนกันชนกัน
เสือคู่
40 ถึง
นี่ถ่ายรูปหน่อยเร็ว
49ปีหญิง
นี่เจอ FC ด้วย
ชอบครับชอบ
วันนี้ได้คู่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณเขาได้เหมือนกันได้
ได้ใช่ไหมยินดีด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
พยายาม
FC
ถึงยัง
วันนี้เรามาเสือคู่นะ
ตรงไหนอ่ะ
อ่ะโอเคได้
จ้าบอย
แล้วค่ะสวัสดีครับ กลับแล้วไป
รอด้านหน้าเวทีได้เลย
วันนี้แม่แบบเกินคาดอ่ะ เอาจริง
อ้าวก็ตั้งใจวิ่งก็ได้
วิ่งแบบไม่หยุดอ่ะ เหนื่อยยังไงก็ไม่หยุดจริงๆ
<laughs>
<laughs> วิ่ง
อ้อมถนน
วิ่งแล้วก็มองหา
อ๋อวันนี้แม่เก่งกว่าพ่อครับแม่ได้ที่ 2พ่อได้ที่5
<laughs> ไม่คิดว่าไม่ได้แล้วนะ
หนักอ่ะถ้วยรางวัลหนักมาก
สงสัยหลวงปู่ทิมอ่ะแม่จะต้องไปสมัครแล้วล่ะ
ต้องหิ้ว เอาแล้วลูกชายอ่ะ
เข้าไปไม่วันนี้โอ้โหแบบ
ยิ้มได้ยิ้มได้
สุดยอดอ่ะได้เสือน้อยกับ
หายเหนื่อย
วันนี้เรามาแพ็คคู่อ่ะ
ครับขอเรียนเชิญครับคุณเอกรัตน์
เสื้อคู่รองเท้าคู่
ชอบจบครับผู้จัดการบริษัทวินเทอร์
เสือคู่ด้วย
รองเท้าเหมือนกันเลย
ผู้มอบรางวัลในรุ่นต่อไปขอเรียนเชิญครับ
นี่ ถุงเท้าก็คู่อ่ะดิ
คลิปแล้วละ
<laughs> ผิดยังไง
วันนี้ก็เนอ
วันนี้ก็เราก็วิ่งกันเสร็จแล้วนะคะ
ฮะ
นี่วิ่งเสร็จแล
ครับ
ต่อครับคุ้ณไพศาล
ว
แม่วิ่ง5 กิโลพ่อวิ่ง10กิโล
ตระกูลสงวนครับจากท่าเรือ
วันนี้เรามาวิ่งกับสายฝน
แม่ได้ถ้วยรางวัลด้วยนี่
และอันดับที่1ครับคุณนพดล
คือ นี่ครับ
แต่วันนี้จะไม่ได้
ถ้วยรางวัล
มงคลมาครับจากสนามกลาง
ถ่ายตอนวิ่งให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าแม่ตั้งใจวิ่ง <laughs> กลัวแบบเหนื่อยอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถือกล้องวิ่งแล้วมันเหนื่อย
อือหือ
ก็อยากมาให้เร็วที่สุดเผื่อจะได้ถ้วยก็สมใจก็ไม่ได้บรรยากาศในการวิ่งมาให้ทุกคนดูนะคะ โอเค
โอเคถ้วยรางวัล
พ่อก็ถ่ายไม่ทันเพราะว่า <laughs> ไม่รู้มาตอนไหน
50 ปีหญิงนะครับ standby ด้านหน้าเวที
ก็วิ่งคู่ไงวันนี้ก็เลย
วิ่งคู่
รูปบางทีรูปได้มั่งไม่ได้มั่ง
เสือคู่นี่
โอเค พอติดอันดับ5ครับ
เอาไป
ยังได้อยู่
โอเคนะคะขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะวันนี้ก็เจอกันหลายคนเลยเนาะ
50 ปีหญิงครับ
อือฮึ
โอเค
ลำดับที่5คุณสติประภาครับ
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะคะ
ก็ขออภัยด้วย วันนี้
แล้วไง นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ก็ ฝนตกก็ลำบากนิด
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ดีต่อใจดีต่อสุขภาพครับ สวัสดีครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมิตรภาพเพื่อนๆจากนักวิ่งทุกๆท่านนะคะน่ารักกันทุกคนเลยแล้วก็ขออนุญาตรูปภาพและวิดีโอนะคะที่อยู่ในคลิปนี้ขออนุญาตเพื่อนๆนักวิ่งทุกคนด้วยนะคะวันนี้มีความสุขมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยพ่อดำกับแม่เพลินก็ได้ถ้วยทั้งสองคนนะคะสุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย